เฮ้ย เอาล่ะทุกคนสวัสดีวันนี้ป๋าจะมา React Skibidi Toilet ตอนที่ 45 นะ ซึ่งความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าเหมือนเขาจะกำลังจะไปต่อสู้กับไททันสปีกเกอร์แมนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายจะมีการวิเคราะห์เล็กๆ น้อยๆด้วยนะ อย่าเสียเวลาไปดูกันเลย เฮ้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 เหมือนเห็นอะไรไหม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 ทุกคนอ่ะคนชัดเจนเลยเว้ย คือเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปวิเคราะห์ตอนหลัง แต่นี่คนที่เราไม่ได้เห็นมาตั้งนานแล้วเราเห็นแล้วนะ ในตอนนี้ อ่ะโอ้โหแกนี่ทำทุลักทุเลมาเลยเว้ย เฮ้ย แกโดนปืนพลาสมาของไททันสปีกเกอร์แมนไม่เป็นไรเลยอะไม่ปัดไม่ป้องเลยนะ เดินดุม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 มาเลยโอ้เฮ้ย บินได้ด้วยเหรอไททันทีวีแมนเจ้าโหดไปแล้วนะ เฮ้ย มีกรงเล็บอีก เฮ้ย ไททันแทงทีเดียวลำโพงของไททันสปีกเกอร์แมนนะหลุดไปเลย โอ้ไททันทีวีแมนแกโหดนะเนี่ย OP จัด แล้วดูขนาดตัว คนละไซส์เลย มี skill ของเผ่าทีวีแมนด้วย คือหายตัวไปกับควันดำๆเนี่ย <laughs> โอ้ OP ไปแล้ว อ่ะ จบ มาวิเคราะห์กัน ตอนแรกที่เราเห็นเลยคือคนใช่ไหมเนี่ยคนเนี่ย ชัดเจนเลยว่าคน เนี่ย เราเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นคน คือทีนี้เนี่ย ในจักรวาลของ Skibidi Toilet ไม่ใช่ไม่มีคนนะ มีคน ซีซั่นแรกที่เราเห็นน่ะ ที่ตอนแรก Cameraman ยังไม่โผล่มาเลยเนี่ย ก็เป็นคนนี่แหละที่ไปสู้กับพวก Skibidi Toilet แล้วเหมือนจะสู้ไม่ไหว ต่อมาพวก Cameraman ก็เลยต้องออกโรงมาช่วยคน แล้วก็พวกตามฉาก ร้านอาหารตามฉากในผับเนี่ยเราก็ยังเห็นเป็นคนอยู่ซึ่งตอนนั้นน่ะเรามาเข้าใจแล้วว่า ไอ้ skibidi toilet เนี่ยมันเป็นมนุษย์มาก่อนแล้วก็เกิดการติดเชื้ออะไรสักอย่างให้กลายเป็น skibidi toilet เราก็ไม่รู้ดิแทบไม่เคยเห็นคนอีกต่อไปเลยมั้งก็จะเป็นการต่อสู้ของเครื่องใช้ไฟฟ้ากับ skibidi toilet ใช่ไหม แล้วเนี่ยมีคนโผล่มาแล้ว มีคนโผล่มาแล้ว แต่ถ้าเกิดเราสังเกตดูเสื้อดีๆนะเป็นเสื้อที่ไปคล้ายๆกับฝั่งเครื่องใช้ไฟฟ้านะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็คือคนเหมือนกันเป็นคนที่ถูกดัดแปลงอะไรสักอย่างมาใช่ไหม หรือเปล่า ทุกคนคิดว่าทฤษฎีนี้เป็นยังไง มีน้ำหนักไหม คิดเห็นยังไงลองมาช่วยกัน brainstorm หาคำตอบกันมาช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วย เฮ้ น่าคิดน่าคิดนะ ต่อมา นี่ เราจะเห็นเลยว่าไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยทุลักทุเลมาเลย เหมือนกับ โอ้ เหมือนผู้ใหญ่รังแกเด็กเลยอะ แล้วปืนพลาสมาแกเนี่ย คือถึงแม้แกจะบินได้แล้วก็โจมตีได้ไกลนะแต่ถ้าเกิดโจมตีแล้วทำอะไรไททันทีวีแมนเลยไม่ได้เนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ จะเอาหมัดเข้าไปสู้ก็ไม่น่าสู้ได้ดูตัวคนละไซส์เลย นะ ยิงไม่เป็นไรเลยเว้ย แล้วที่โกงเลยนะของไททันทีวีแมนเนี่ยคือแก boost ได้ด้วย เราเพิ่งมาเห็นว่าแก boost ได้ครั้งแรกก็คือตอนนี้นะ อย่างนี้ใครที่คิดจะหนีแกเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆละเหมือนจะบินไม่ได้นะ boost เนี่ยเหมือนจะเป็นการพุ่งไประยะสั้นๆแต่ว่ามันเร็วมาก แต่ได้แค่ระยะสั้นๆเอาไว้เหมือนกับเอาไว้ไล่เฉยๆอ่ะไว้ไล่แต่ว่าไม่ได้เอาไว้เคลื่อนที่นะในข้อนี้ไททันสปีกเกอร์แมนก็ยังโหดกว่าในเรื่องการเคลื่อนที่ไปนู่นไปนี่นะแต่ในเรื่องการต่อสู้เรารู้แล้วว่าไททันทีวีแมนเนี่ย โหดจริง OP มาก นี่แล้วฉากนี้เราจะเห็นเลยว่าไซส์เนี่ย คนละเรื่องเลย ขนาดตัวนี่คนละเรื่องแล้วก็เนี่ยมี อาวุธ ที่เราเห็นมาสักพักแล้วแต่ไททันทีวีแมนแกไม่ใช้เลยนะส่วนใหญ่แกจะใช้ลำแสงในการจัดการ Skibidi Toilet ซะมากกว่า แต่จริงๆแล้วในทาง physical แกก็มีอาวุธนะแล้วก็แรงมากด้วยพอแกแทงทีเดียวเนี่ยลำโพงหลุดไปเลยดูดิลำโพงหลุดปุ๊บแกไม่สู้แล้วไททันสปีกเกอร์แมนหนีดีกว่าสู้ยังไงก็ไม่มีประโยชน์ ไม่รอด แต่เราไม่เห็นนะเราไม่เห็นไททันทีวีแมนแกใช้ที่พูดไปอ่ะไม่เห็นใช้ลำแสงกับพลังของลำโพงในการสู้ ไททันสปีกเกอร์แมนเลยอ๋อ อ๋อ เฮ้ยที่ตอนหลังแกทำหน้าเซ็งๆนี่มันอาจ จะเป็น วิเคราะห์รวมกันได้นะเพราะว่า เนี่ย อันนี้ที่ป๋าคิดนะ แกทำหน้าเซ็งๆเห็นไหม ชัดเลยว่าแกทำหน้าเซ็ง แล้วแกไม่ใช้ลำแสงด้วยไม่ใช้เสียงจากลำโพงด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วแกไม่ได้ต้องการที่จะทำร้ายไททันสปีกเกอร์แมนหรือเปล่า แกต้องการที่จะเอาตัวปรสิตเนี่ยออกมาเฉยๆเพื่อช่วยไททันสปีกเกอร์แมนแล้วพอแกแบบ <coughs> แกทำไม่ได้แกก็เลยเซ็งไง แกเลยแบบหงุดหงิดไงแทนที่จะแบบ เพราะตอนนี้สถานการณ์ของฝั่งเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็แย่ใช่ไหมล่ะแทนที่จะช่วยไททันสปีกเกอร์แมนได้ เอามาช่วยเป็นกำลังเสริมก็ทำไม่ได้แล้วตอนนี้เหมือน mission fail อ่ะแกเลยเซ็งๆไงเพราะว่าอย่าลืมถ้าการต่อสู้ระหว่างเครื่องใช้ไฟฟ้ากับ Skibidi Toilet เนี่ยไททันสปีกเกอร์แมนแกปวดมากนะแกบินไปยิงไปบินไปยิงไปคือแบบ แกโหดจริงตอนนั้นอ่ะถ้าเกิดสู้กับไททันสปีกเกอร์แมนกันเองคือเป็นกำลังหลักเลยในการต่อสู้อ่ะ เหตุผลนี้ละมั้งที่ทำให้ไททันทีวีแมนแกเซ็งแล้วก็ คือแกไม่ใช้ลำแสงกับไม่ใช้ลำโพงเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดถ้าใช้ไปเนี่ยแทนที่จะได้ช่วยไททันสปีกเกอร์แมนถูกไหมก็อาจจะแบบไปทำลายเขาจนเขาแบบ พังไปเลยก็ได้ การต่อสู้ครั้งนี้เราจึงไม่เห็นไททันทีวีแมนแกใช้ไอ้พลังสองอันนี้เลย คิดว่าไงคิดเหมือนป๋าไหมจริงๆแกจะมาช่วยไททันทีวีแมนไม่ได้จะมาทำร้ายเขาอ่ะไม่ได้จะมาทำลายเขา แกจะมาช่วยทีนี้นิสัยอย่างหนึ่งของเผ่าทีวีอย่างเผ่าทีวีแมนเนี่ยเวลาแก fail อะไรสักอย่างเนี่ยสังเกตไหมแกไม่ยื้อต่อนะแกจะใช้ skill ไอ้ควันสีดำเนี่ย วาบหายไปเลยขอแบบเหมือนแกขอกลับไปคิดก่อนว่าจะเอายังไงกับมันดีว่าไอ้สถานการณ์แบบนี้เราจะไปแก้ไขยังไงดีคือยื้อต่อไปก็เจ็บตัวเสียเวลา ไม่ยื้อดีกว่าใช้ skill หนีไปก่อน อย่างนี้เราก็จะได้เห็นว่าเผ่าทีวีแมนเนี่ยแกมีทั้งบู๊มีทั้งบุญนะคือฉลาดด้วยแล้วก็บู๊ได้ด้วยแต่บทจะทิ้งก็คือทิ้งเลย <laughs> ก็แอบใจร้ายหน่อยๆนะทุกคนคิดว่าไง มีแอบใจร้ายหน่อยๆนะแต่ว่าก็เพื่อชัยชนะป๋าว่าเขาก็ทำได้ทุกอย่างแหละเพื่อชัยชนะสำหรับเผ่านี้เนี่ยแล้วคือตอนนี้คือจบแบบไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เราเดา ตอนหน้าต่อได้เลยจบแบบ แค่ไททันทีวีแมนหายไป <laughs> เดาตอนหน้าต่อไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ้าวจบแล้วกับ reaction กับการวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะถ้าเกิด ทุกคนคิดเห็นต่างยังไงหรือว่ามีทฤษฎีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป๋าด้วยวันนี้ป๋าไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ